สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องไอชุดอัปเกรดโช้คหน้าของ Burgman 650 นะครับ ก็ได้ทำการสั่งมาจากในเพจ Facebook ของ YSS Thailand นะครับ ก็จัดส่งรวดเร็วนะครับ ห่อใส่กล่องมาอย่างดีครับ ก็เมื่อแกะกล่องออกมานะครับ ก็จะพบกับ bubble กันกระแทกอันใหญ่นะครับ 3 อันนะครับ ก็ ห่อมา ดีมากเลยนะครับ ในการกันกระแทกก็ช่วงโปรโมชั่นนะครับ ถ้าสั่งชุดอัปเกรดโช้คหน้าทุกรุ่นก็จะแถมหมวกแก๊ปของ YSS Family นะครับ สวยงามเลยทีเดียว นะครับ ในกล่องก็จะมี ตัวกล่องใส่ชุดอัปเกรดโช้คหน้า แล้วก็น้ำมันโช้คเบอร์ 10 นะครับ ขนาด 1 ลิตร อันนี้ผมสั่งเพิ่มมาเพราะว่า Burgman ตามสเปคเขาเซ็ตข้างละ 400 มิลลิลิตรนะครับ ราคาก็ 650 บาทนะครับ กระป๋องนี้ อันนี้ก็จะเป็น ใบเสร็จรับเงินนะครับ ในชุดอัปเกรดโช้คหน้านะครับ ก็จะระบุว่า Made in Thailand นะครับ แล้วก็จะมีให้สแกน QR code วิธีการติดตั้งนะครับ รวมถึงคู่มือสามารถสแกน QR code ดูได้ ก็ อันนี้ก็จะระบุว่าเป็นของ Burgman 650 ตั้งแต่ปี 18 นะครับ ราคา 5,900 บาท กล่องก็ดูแพ็กเกจ สวยงามเลยทีเดียว ไม่มีแตกหักเสียหายนะครับ เพราะว่าแพ็คมาดีนะครับ เปิดออกมาก็จะพบกับ ขวด น้ำมันโช้คนะครับ ที่ติดมาในกล่องขนาด 250 มิลลิลิตรนะครับ ซึ่งไม่พอใช้สำหรับ Burgman นะครับ ต้องสั่งเพิ่ม แล้วก็จะมีสติกเกอร์มาให้ 2 แผ่น แล้วก็มีคู่มือการติดตั้งมาให้ ครับ ก็ในส่วนชุดอัปเกรดโช้คหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นไส้ในมัน ตัว fork cap นะครับ ไม่สามารถปรับระดับได้นะครับ แล้วก็จะมีตัว PD valve กับ PD spacer นะครับ ที่รอง แล้วก็จะมีตัวแหวนรองนะครับ แหวนรองนะครับ แล้วก็จะมีตัว steel washer นะครับ เป็นตัวรอง อันนี้ก็จะเป็นสปริงโช้คนะครับแบบ linear นะครับ ก็จะเป็นระบุว่าของ Triumph Scrambler นะครับ แต่ผมได้สอบถามไปยัง YSS Thailand ในภายหลังเขาบอกว่าของ Burgman 650 จะเป็นตัวสปริงเดียวกับ Triumph Scrambler นะครับ สามารถใช้ด้วยกันได้ อันนี้ก็จะเป็นภาพการติดตั้งชุดอัปเกรดโช้คหน้าของ Burgman 650 นะครับ ก็จะเป็นเรียงลำดับกันนะครับว่า 1 จะมี Spacer Tube นะครับ 2 ก็ Steel Washer นะครับ 3 ก็จะเป็น Fork Spring นะครับ 4 ก็จะเป็น PD Valve นะครับ 5 ก็จะเป็น PD Spacer นะครับ ที่จะเป็นชุดไส้ในอัปเกรดโช้คหน้าของ Burgman 650 ครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพ ภายในโช้คเดิมนะครับของตัว Burgman 650 ครับ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ